สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper ในเช่นเคยนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตีบอสกันอีกแล้วทุกคนสำหรับบอสในวันนี้ก็คือเป็นราอาคานั่นเองนะครับหรือว่าเป็นบอสประจำ biome ของทะเลทรายก่อกำเนิดนั่นเองทุกคนโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันสักนิดหนึ่งนะก็เป็นเซตเดิมเลยนะที่ผมเล่นมาตลอดนะครับก็คือเป็นเซตระยะไกลอะไรแบบนี้เนาะก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็อาหารก็ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยผมจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นน้องผีเสื้อกลางคืนนะครับหรือว่าฟีโลมอสนั่นเองนะตัวนี้เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ระยะไกลให้เรานะครับผมในสายของกายภาพนะทุกคนก็คือผมใช้ธนู Phantom Spark เนาะก็เป็น damage กายภาพระยะไกลอะไรเงี้ยก็เหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็มี skill เนี่ยคล้ายๆกับน้องเอาลักเหมือนกันนะมีพวกป่วนคูณ3อะไรพวกนี้ด้วยนะทุกคนประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเรากินข้าวกันนะ อันนี้ข้าวนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายของผมแหละ หมดแล้วไปลุย ชุบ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 อ่ะเรียก ค้างคาวมาสักตัวก็ยังดี ดอกละพันนะทุกคนเท่าที่ดู1,000 2,000 3,000ก็เห็นอยู่นะ ยิงไปรัวๆครับผม มาโอ้ยชุบหลบได้หลบได้1 2 3ตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่ค่อยยากนะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะโอเคกระสุนพลังมาละ หลบกำแพงครับผม ตัวนี้ต้องค่อยๆเล่นนะอย่าไปรีบร้อนมากนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยไอ้ที่มันดำดินอย่างนี้นี่โดน damage เลยนะแต่เมื่อกี้เท่าที่ผมดูอะรู้สึกว่าผมไม่โดนนะ อุ้ย เกมเด้ง โอ้โหแล้วมาเด้งตอนที่แบบ สู้กับบอสให้ตายเถอะ โอ้โห อย่านะเข้ามา ต้องรีบกด spacebar รัวๆเลยอะ แป๊บหนึ่งนะอย่าตายนะ กลัวตายมากเลยมันมีแมลงมา นี่ไง ฆ่าก่อนเลยฆ่าก่อนเลย โอ้โหหลุดแบบจังหวะนรกมาก บอสเลือดเต็มอีกโอ้โห บันเทิงเริงใจไหมล่ะ อย่าโอ้โหบันเทิงเริงใจจริงๆทุกคนจังหวะนี้ นี่นะ มาละพลังมาละ เหมือนสู้ใหม่เลยอะอะไรเนี่ย ดีนะ buff ยาแบบ buff ข้าว buff อะไรยังมีอยู่บ้างนะทุกคน ยิงก่อนยิงก่อนไอ้พวกนี้มันระเบิดนะ โอเคปล่อยพลังมาละ มีไอบ้างเล็กน้อยทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะฮะ เลือดมันเยอะขึ้นนะเนี่ยถ้าที่ผมดูเนี่ย เมื่อก่อนตีง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ ค่อยๆเล่นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะซัมมอนมาด้วย อุ้ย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 แรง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  หลบก่อนหลบก่อนตอนนี้จะครึ่งหลอดละ อย่าหลุดอีกนะ หลุดอีกทีนี่ร้องไห้เลยนะ โกรธแล้วทุกคนมันโกรธแล้วเกือบไปแล้ว มันแรงมาอีกแล้ว โอ้โห ใจเย็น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  ชุบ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  ยิงไปครับยิงไป ตอนนี้จะตายละเหลือนิดนึง หลบกันมาหลบกัน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น แต่ช้าจะเร็วไหนก็ตายแน่นอนเพื่อน โอเคเรียบร้อยทุกคนโอ้โห ได้พายุของโอเมอรอส <laughs> ช่วยไว้นะครับพายุโอเมอรอสนี่โหดมากนะ โอเคได้พลังมาแล้วนะครับได้รับวิญญาณของอาราคามาเป็นที่เรียบร้อยโอเคมาแต่เรามาดูของในกล่องกันบ้างแล้วกันนะว่าได้อะไรบ้าง ชุบ ดูหน่อยสิ อันนี้เป็นแหวนหุ่นเชิดนะอันนี้เป็นของใหม่นะครับ ก็จะเป็นบวกจำนวนลูกสมุนสูงสุดบวก1โหถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดเนี่ยถ้าเกิดใส่ชุดใส่ summon ทั่วไปอ่ะมันจะเรียกได้4ตัวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีแหวนเนี้ยก็เพิ่มอีก1เป็น5เลยนะถ้าเกิดใส่2วงก็เป็น6นะ ดีนะเนี่ย แล้วก็ได้ส่วนบวกเหล็กด้วงมานะครับแล้วก็อย่างอื่นก็เป็นของทั่วไป แล้วก็อันนี้นะเป็นสมองแมลงยักษ์นะครับ ส่วนประกอบการประดิษฐ์พิเศษนะ อวัยวะรับสัมผัสของราอาคาวิวัฒน์จนสามารถตรวจจับการแปรปรวนลึกในชั้นดินและอาจจะมีประโยชน์ในภายหลังนะ เท่าที่ผมไปดูโต๊ะใหม่ๆมานะทุกคนก็คือมันจะมีอยู่1โต๊ะนะที่เป็นโต๊ะที่เอาไว้แบบ สร้างของ summon ของไฮดราได้อะไรประมาณนี้ซึ่งมันต้องใช้สมองของแมลงยักษ์ไอ้นี่ด้วยนะนั่นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นตามเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะก็คือฆ่าราอาคาเสร็จปุ๊บได้สมองแมลงยักษ์มาแล้วเราก็ต้องไปสู้กับบอสไฮดราต่อประมาณนั้นนะครับซึ่งบอสไฮดราเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่3ตัวนะทุกคน นี่ตีกลับมาก่อน บอสไฮดราจะมีอยู่3ตัวก็คือเป็นเล็กๆตรงนี้ครับ อันนี้เป็นอันแรกเนาะวิญญาณแห่งดูอิตรานะครับอันที่2เป็นวิญญาณแห่งไครดาแล้วก็อันสุดท้ายนะเป็นวิญญาณแห่งไพรดานะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่านะซึ่งมันเป็นไปได้ที่สูงมากเนาะก็คือ3ตัวนี้จะอยู่3ไบโอมเลยนั่นเองนะทุกคนซึ่งเราก็ จะไปสู้กันในอนาคตนั่นเองนะครับประมาณนั้นโอเคทีนี้ถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องจริงอ่ะเราฆ่ายักษ์หมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองไปคุยกับคอดูไหม แกนพลังงานที่ สัญญากับเราไว้ว่าจะให้เรากลับบ้านน่ะ ลองไปคุยดูนะทุกคน ไป ขอคุยกับเจ้าหน่อยสิเจ้าบอกว่าจะส่งข้ากลับบ้านใช่ไหม สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาแฝงตัวอยู่ใต้พงไม้แห่งป่าโบราณทางเหนือ แล้ว บอกแค่นี้เหรอ คู่ปรับของอาซิออสสามารถใช้เพลงโบราณเรียกได้ อ๋อ เป็นคู่ปรับของอาซิออสเหรอ ไอพวกไฮดรานะ อ๋อ หมดแล้วทุกคน หมดแล้วหมดละ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูนะ ก็คือเราต้องมาที่โต๊ะทำงานของล่าสุดก่อนอะโต๊ะทำงานคริสตัลนะ แล้วก็จะมีอันนี้มาให้เลยนี่ไง ก็คือเป็นแท่นบูชาไฮดรานั่นเองนะครับ โต๊ะทำงานประกอบพิธีกรรมสำหรับใช้ประดิษฐ์เครื่องดนตรีที่มีเพียงสัตว์ร้ายแห่งห้วงลึกได้ยินเท่านั้นนะ ตรงนี้ก็ใช้ของปกติทั่วไป แต่ว่าพิเศษตรงที่ต้องใช้สมองแมลงยักษ์ด้วยนั่นเอง อ่ะ ลองกดมาเลยนะหนึ่งอันนะครับ มาลองดูลองดู ก็ วางตรงนี้แล้วกัน ชึบ ดูซิ นี่ไงมี3อัน อันแรกนะครับก็เป็นออร์แกนลมแห่งพงไพร อันที่2เป็นแห่งน้ำแข็ง แล้วก็อันสุดท้ายเป็นแห่งเพลิงนะ นั่นแสดงว่ามีสายแบบสายธรรมชาติอะไรอย่างนี้1อัน สายน้ำแข็ง1อัน แล้วก็สายเพลิงอีก1อันนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ โหดร้ายพอสมควรเลยเนี่ยอุ้ยตรงนี้เดี๋ยวนะ ถ้าที่ดูของนะครับ เราต้องไปฆ่าพงไพรก่อน พอฆ่าพงไพรเสร็จแล้วเนี่ย น่าจะได้ดวงตาไฮดราสีชมพูหรืออะไรแบบนี้มา แล้วมันก็จะไปปลดล็อกสู้กับไฮดราตัวอื่นๆต่อนะ เพราะว่าดูจากของที่ทำเนี่ยมันต้องการชิ้นส่วนของไฮดราด้วยนะ ประมาณนั้นนะทุกคน อ๋อ แสดงว่ามันน่าจะเรียงระดับความยากด้วยนะ เพราะว่าต้องไปสู้ตัวนี้ก่อน แล้วถึงจะมาสู้ตัวนี้ แล้วถึงจะไปสู้กับตัวสุดท้ายได้อะไรประมาณนั้นนะทุกคน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะตีกับเจ้าบอสราคาอีกสักหนึ่งรอบเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะ drop อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ เท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีของใหม่มาหนึ่งอย่างแล้ว นั่นก็คือเป็นแหวนหุ่นเชิดนั่นเองนะ สาย summon เนี่ยควรที่จะมีนะ เพราะว่ามันบวกลูกสมุนอีก1ตัว แล้วก็บวกความเร็วในการโจมตีของลูกสมุนอีก 28 เอ้ยไม่ใช่ 28 24 24% เลย ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะ ก็คือลูกน้องเราก็จะแบบขยันออก skill มากขึ้นนั่นเอง โอเคทุกคน เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีตอนที่ บอส respawn แล้วเราไปสู้กันเลยแล้วกันนะครับผม ถ้าอย่างนั้นก็ตัดไปเลยครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ น่าจะถึงเวลาที่บอส respawn แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราสู้กันเลยนะทุกคน มาดูซิว่าจะได้อะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ มาขอชาร์จรอเลยแล้วกัน ยิง โห damage เข้าน้อยมาก อาหารหมดแล้วนะทุกคน damage เข้าแค่นี้เอง อุ้ยได้พายุของโอมลอสช่วย มาละ พลังมาละ โอเค <coughs> ยิง เล่นตัวนี้นี่ต้องห้ามประมาทนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิง ลูกบอลพลังงานมามั่งเดี๋ยวแผ่นดินไหวมั่งเดี๋ยวเสกลูกน้องมาบ้างนะครับ ไอ้ตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายมาก ตอนนี้จะครึ่งหลอดแล้วนะทุกคน มาแล้วมันเสกลูกน้องมาแล้ว หลบก่อนหลบก่อน โอเคเคลียร์ละ โอ้โห มีลูกบอลพลังงานด้วย ยิงเข้าไปครับ เฮ้ยตอนนี้จะตายนะทุกคนใกล้ตายละ อุ้ยดูดิ ดูพลังอมร้อนเรา โอ้โหยังสุด อ้าวตายแล้วเหรอ มันโดนพลังอมร้อนนะครับทุกคนอ่ะให้โดนเลยโอ้โห ตัวทีเกือบตายนี่ขนาดมีบาเรีย19แต้มมาเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงโอเคมากทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับปุ๊บ ได้เป็นของเดิมนะ เพิ่มเติมคือได้ figure ของอาราคามาด้วยแล้วก็ สมองแมลงยักษ์เนี่ยผมว่าน่าจะ fix เลยว่าสู้บอสตัวนี้เราก็น่าจะได้สมองยักษ์แบบแน่นอนประมาณนั้นนะครับผมโอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสู้บอสโอเมอรอสเนาะ การสู้บอสโอเมอรอสบ้าเลยล่ะ บอสอาราคา <laughs> การสู้บอสอาราคานะทุกคนก็ถือว่าเป็นบอสที่ต้องมาตีเป็นไฟบังคับเลยเพราะว่าไม่งั้นเราจะไปตีบอสที่เป็นพวกไฮด้าไม่ได้เลยนะทุกคนประมาณนั้นนะครับผมโอเคทุกคนยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยกันนะคลิปหน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นการไปตีบอสใหม่ละพวกบอสแต่ละพวกบอสไฮด้า3ตัว แล้วก็บอส biome ใหม่อะไรแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายนะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้สู้บอสราคาก็ได้ของใหม่มาแค่2อย่างก็คือมีสมองยักษ์กับ แหวนหุ่นเชิดแค่นั้นนะทุกคนแต่ว่าบอกเหมือนเดิมนะทุกคนทุกคนอาจจะมาเล่นเนี่ยอาจจะได้ของใหม่ที่ผมยังไม่เคยได้ก็ได้นะทุกคนยังไงทุกคนก็ลองมาลองกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ